ครับ ข้อ 1 บอกว่าให้เขียนกฎของ บิโอต์-ซาวาร์ตนะครับ กฎของ บิโอต์-ซาวาร์ตก็คือบอกว่า สนามแม่เหล็กนะครับ มีค่าเท่ากับมิวศูนย์ I dot ds cos r ส่วนด้วย 4 พาย r กำลังสอง เมื่อ r เนี่ยคือเวกเตอร์จากส่วนของตัวนำที่เราพิจารณาในกรณีนี้คือส่วนตัวนำยาว ds นะครับ หาสนามแม่เหล็กณจุด P ที่ห่างออกไปเป็นระยะทาง r นะครับ เราก็ได้ค่าตามสมการนี้ โดยที่สนามอยู่ในรูปของเวกเตอร์ เห็นว่าเนื่องจากถ้าเราพิจารณาตามกฎมือขวา เราพบว่าจุด P ที่อยู่บริเวณทางด้านซ้ายเนี่ย ก็จะมีทิศพุ่งออกนะครับ แต่จุด P prime ที่อยู่ทางด้านขวาซึ่งห่างไปเป็นระยะทาง r เหมือนกันเนี่ย ก็จะมีทิศพุ่งเข้า ก็คือถ้าเราวาด เราก็จะได้เวกเตอร์ของสนามแม่เหล็กเป็นวงกลมนะครับ ตามรูปนี้ โดยที่ค่ามิวศูนย์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 พายคูณ 10 กำลังลบ 7 เทสลาเมตรต่อแอมแปร์เนี่ยหน่วย มิวศูนย์เนี่ยมีชื่อว่า สภาพให้ซึมได้ในสุญญากาศ ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการหาสนามแม่เหล็กที่เกิดจากตัวนำดังรูปทั้งเส้นเนี่ย เราก็จะได้ B มีค่าเท่ากับมิวศูนย์ I ส่วนด้วย 4 พายเนี่ย อินทิเกรต ds cos r ส่วนด้วย r กำลังสองนะครับ